สวัสดีค่ะ
Hi สวัสดีค่ะ
วันนี้มาทำอะไรคะ
วันนี้มาเป็นล่ามค่ะ แปลภาษาที่งาน True Click Live Workshop ค่ะ
วันนี้เข้ามาในห้องล่าม นี่ให้ดูบรรยากาศเลยไหนเล่าให้ฟังหน่อยทำอะไรบ้างก่อนจะแปลได้แต่ละครั้งเนี่ยค่ะ
โอ้โห สุดยอดเลยค่ะ รอฟังพี่เฟิร์นก่อนพิธีกรคนสวยของเรานะคะ
<laughs>
แล้วก็ run ตามคิวไปแล้วก็เวลาที่มีวิทยากรพูดสไลด์ต่างๆ
อ่า
ค่ะ มันจะโชว์ตรงนี้ด้วย
นี่หน้าจอ
ใช่ ดูใกล้ๆเลย
ตรงนี้ก็จะเห็นเวทีอยู่ข้างหลังเนาะ
ถูกต้องใช่ค่ะ
นั่งสวยๆอยู่ข้างหลัง
สวยๆแล้วก็จะมี
<laughs> แล้วเขาจะได้ยินเสียงน้องฟ้าได้ยังไงคะ
ค่ะ ผู้ฟังนะคะ เขาก็จะมีอุปกรณ์เป็น headset เราก็สามารถเลือกภาษาฟังได้ปรับ
อืม
volume อะไรเงี้ยได้เลย
อ่าฮะ
ส่วนฟ้าก็จะได้ยินวิทยากรกับพิธีกรผ่านหูฟังนี้ค่ะใช่แล้วแล้วก็เวลาแปลใช่ไหมคะเดี๋ยวจะให้ดูแผงนิดนึง
นี่ อ่า ฮะ อ่าฮะ
ก็จะเลือกแปลได้ ถ้าเราพูดภาษาอังกฤษเราก็กดปุ่ม
อืม
English ตรงนี้มีสีแดงขึ้น
อือหือ
ถ้าพี่เฟิร์นพูดภาษาอังกฤษแล้วฟ้าแปลเป็นไทยกลับ ฟ้าก็กดภาษาไทย
อ่า
แล้วก็ที่สำคัญอย่าลืมเปิดไมโครโฟนค่ะ
อ่า
มีสีแดงเสมอเลย
นี่
ใช่ค่ะ
โอ้โหต้องบอก
ดูสิมีน้ำ4 ขวดอะ
คืออันนี้วันนี้กี่ชั่วโมงคะ
9 โมง standby เริ่มงาน 10 โมงจนถึง 5 โมงเย็น
โอ้โห ต้องบอกว่าเพิ่งบอกน้องฟ้าไปเองว่ายูเหมือนแบบเป็นผู้ประกาศบวกกับโปรดิวเซอร์ไปในตัวเพราะว่าหนึ่งคือต้องพูดต้องมีสตินะคะ
ใช่ค่ะ ค่ะ อืมค่ะ
แล้วมีอุปกรณ์คือ iPad
ใช่ มี iPad ใช่ค่ะถูก
ใช่ไหมมีสคริปต์ และ you ต้อง control เองอ่ะ
ใช่ ต้องแบบ
multitask ไม่ไหว
สุดยอดแบบอะไรทุกอย่าง
เออ เก่งมากเป็นกำลังใจให้น้องฟ้าด้วยนะคะ
เย้ ขอบคุณมากค่ะ
เย
เย้
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย